ต้อนรับชาวข่าวสามสีด้วยนะคะเจอกับเราสองคนอีกแล้วแน่นอนนะคะ
ครับ
เราจะพาตะลุยกินนะคะ กับงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญนั่นเองที่เซ็นทรัลบางนานะคะ จะบอกว่าร้านนี้คือร้านลูกชิ้นปลาสองพี่น้องนั่นเอง
ครับผม
ขายดีมากๆคุณลูกชิ้นปลาของเรานี่มันเด็ดกว่าร้านอื่นยังไงคะคุณพี่ขา
ครับ
ของเราจะใช้เนื้อปลา3อย่างค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีเนื้อปลาอินทรีปลาดับยาวแล้วก็ปลาหางเหลืองจ้ะ
นี
ค่ะ
อันนี้เอา
่
ค่ะ
ยำรวมเนาะไม่เอาคนละยำใช่ไหม
ใช่เป็นยำรวมจ้ะ
ไม่เอาคนละยำยำรวม
ยำเดียวกัน
ยำเดียวกันนะฮะนี่ ได้เลย
เนื้อปลาเด้งละลายในปากอ่ะ
ละลายในปากใช่ไหมนี่งั้นเดี๋ยวผมอันนี้ดีกว่านี่ฮะเมนูหือกล้วยนั่นเองครับ
ดีเนาะ
เด้งมากเบคอนพอไปเจอน้ำจิ้มเนาะเจอผักกรอบๆดีอันนี้ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสั่งเพิ่มต่อนะเดี๋ยวเราไปร้านที่2กันเลยดีกว่าครับเอาแบบนี้เอาแบบนี้อีก
น้ำจิ้มเขาดีอ่ะ ของนี้ของฉันและนี่คืออีกหนึ่งร้านโปรดของบูมเอง
ที่พวกเราภูมิใจนำเสนอมากจริงๆครับกับร้านขนมปังบ้านปังปอนนั่นเองฮะสวัสดี
ใช่แล้วค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ค่ะ
ะสวัสดี
รับคุณชอบเมนูไหนคุณชอบรสชาติไหน
ดิฉันชอบกระเทียม
นี่กระเทียมคุณผู้ชมนี่ฮะนี่
ฉันชอบกระเทียม
มันดีอย่างไรครับ
คือมันกรอบมากแล้วมันมีกลิ่นกระเทียมด้วยอ่ะ
แต่ผมเป็นคนเชื่อคนยากซะด้วย
คุณต้องลองชิม
ลองชิมนะขออนุญาตลองชิมนะ
ชิมได้เลยค่ะ
ที่ร้านมีหน้าอะไรบ้างครับ
signature ของเราเลยจะเป็นกระเทียมนะคะลูกค้าค่ะแล้วจะต่อด้วยเนยนมน้ำตาลจ้ะ
นี่ไง ค่ะ
แล้วก็พริกเผา
ค่ะ
สุดท้ายเป็นเนยสดค่ะลูกค้า
อร่อยป่ะ
อร่อยมากมันหอมมันหอมจริงๆแล้วก็
หอมมาก
มันไม่ ทานแล้วแบบไม่ฝืดคออ่ะ
แล้วมันไม่แข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่อยากจะกินแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีหลากหลายร้านค้านะคะกว่าพันร้านค้าเลยนะคะ
ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญจัดที่ชั้น 1 เซ็นทรัลบางนา ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับ